กลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา เมื่ออุบลครับ เมื่อกี้จอดลบ อยู่เกือบสองชั่วโมง เดินทางกลับอุบลเดินทางเนี่ยมือเว้นครับ ชาติระบบแบบน้องเสร็จ ของผมเต็มอยู่ เห็นเบิ่งมานำเนาะ <laughs> ตอนนี้เดินทางถึง เอ่อ ตัวนี้แยก เขาเรียกว่าแยกบันบอครับแยกบันบอ แยกบันบอเลี้ยวซ้ายไปกาฬสินธุ์ครับเลี้ยวขวาไปร้อยเอ็ด ไปร้อยเอ็ด ยี่สิบ ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดโลครับไปกาฬสินธุ์ยี่สิบเอ็ดกิโล บ่ไกลเด้ มีหยังหลุดยังกิ่งออกบ่ล่ะของเฮา <laughs> นี่ครับ เสียไปก็เสียเบลไปเส้นหนึ่งครับ เนื่องจากว่า เบลหลุดบันไดหลุดไหมพี่น้อง เอ้าเหล็กตัวนั้นหลุดหายแล้วนะเกียรติ <laughs> เหล็ก เหล็กค้ำบันไดฝั่งนี้หลุดเสียเลย เต้นแห้งไหลเด้งออก รถแล่น ขวายาวบ่ได้ครับ แล่นซ้าย ตอนนี้ชิ้นส่วนอะไรหลุดหายไปแล้ว <laughs> โอ้ย วางได้เนาะ
บอกเร็ว
อืม เต็งเข่งเต็งเข่งเต็งเข่งไป มันดีแต่ว่าตรงที่มันเป็นข้ออ่อนนี่ละนี่ ข้ออ่อนมันสิเฮ็ดให้รถบ่ดิ้นแห้งครับขนาดบ่ดิ้นแห้งเด้นี่ ยังมีหลุดเสียไปแล้ว หนึ่งชิ้น เดี๋ยวช่วงนี้แล่นนำก้นเพิ่นไปก่อนครับเพราะถ้าเข้าเส้น เสลภูมิ ยิ่งยาวไปอุบลก็ ก็สิไปท่าอยู่บ้านเลย ช่วงนี้ก็แล่นเบิ่งท้ายกันไปก่อน เส้นหนึ่งก็น่าจะประมาณพันกว่าบาทเลยมั้ง เบลเส้นนั้น เส้นใหญ่พร้อม อืม ธงชาติก็ฉีกขาดหมดแล้วล่ะ <laughs> มัดธงชาติเลย อ๋อแถวนี้ขยายเส้นทาง โอ้ ตีนเหล็กยางนำทางมาเลยพี่น้อง เอ้อ ข่อยบ่ติดดอกไฟแดงว่าซั่นว่า เอ้ย ผู้บ่ทันแล้วก็มีครับ เดี๋ยวร้อยเอ็ดครับ โอ้ เอารถมาลงนี่แต่นี่ย่างไปเกี่ยวนะทงนั้นนะนั่นย่างอยู่
ไปบ่ไปคนเอารถมาลง
อืม เดี๋ยวรถเกี่ยวอยู่น้ำกลนพี่น้อง เดี๋ยวสิมาลงให้ <laughs> ก็เข้าโพนทองแล้วครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นโพนทองครับผม เขาจะเฮ็ดสะพานเลี่ยงไว้ใช่ไหมเนี่ยวะ เข้าเขตอำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เออเดี๋ยวซ้ายก็ยิ่งยาวเขาอุบลแล้ว รถเกี่ยวแล่นน้ำกลนอยู่ เอาละพี่น้องเอ้ย สิเมื่ออุบลแล้วฮอดสี่แยกเสรภูมิแล้วครับ ตรงไปก็ไปสุรินทร์บุรีรัมย์ครับ เฮาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปอุบลครับ เลี้ยวขวาไปร้อยเอ็ด เนี่ย ไปบ้านเมื่อบ้านเฮาบ้านนี้ ผมก็สิแวะปั๊มน้ำมันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเขาปั๊มก่อนเสียไปไปก่อนเลย ไปไปไป ไปแล้วครับนี่มาแล้ว ทีรีทีรีไปแล้วพูดอะ เมื่อบานเฮาเมื่อบานเฮา ไปเร็วๆเลย เบิดเหี่ยวเดี๋ยวน้ำกลนกับท่านที่เขานะ โอ้ หลังจากแวะปั๊มแล้ว ตามรถเกี่ยวเฮาครับบานนี้ พี่น้อง เมื่อบานเฮาครับผม ตรงไปยโสธรครับอุบลราชธานี
ในเขียนของผู้ใดของสาว
อาจจะไปไกลแล้วละเสียไปตอนนี้ น้ำกลนรถเกี่ยวครับ
หน้าก็จะ
ใช่รถเราไหม
เป็นหาเลย ก็ไผ่กับบ่มีต้นไม้ก็บ่มี
อยู่ทางหน้าผมครับ
โล่งโล่งโปร่งอยู่
ไปอยู่โคราชแห่งคักกว่านี้ แนมไปนี่แนมต้นไม้ต้นหนึ่งเศร้าของมันบ่มี
เบิ่งเนี่ย ของเขาก็
นำทันแล้วพี่น้อง
ต้นหนึ่งก็หายากเด้
แม่นรถเฮาอยู่บ่นะเกียรติ
บ่แม่น
บ่แม่นแม่นบ่
มันมีสีแดง
<laughs> นี่เด็กกล่อง บ่แม่นรถเฮาตัวนี้ โอ้น่าจะเป็นเจ็ดสิบเนาะ
รถกระบะลากตัวนั้น
ขึ้นพ่วงลากโอ้เดินทางปลอดภัยเด้อ นี่ครับ ลากยังมือเว้นคือกัน
รถเฮาก็แนมเห็นบันไดมันเขียวอยู่
ของเฮามัน มันต้องดากดำเนาะ
บันไดรถ
โอ้เทรลเลอร์ออกมาตัดหน้าเขาเจ้าหุ่น อื้อเบรกอยู่เด้อหัวหน้าเอ้ย ยังเบรกหัวโกงเลย โอ้ อันตรายจังซี่ล่ะครับเอ้อพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อบ้านเฮา ไปน้อนี่รถผู้ใดน้อ ทางไหนน้อ
หกแปด
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกแปดแต่ว่าส่งคือหกแปดเนาะนะเขียนเนาะ
สิมันก็สิใหญ่
หกแปดหกแปด
เจ็ดสิบเป็นแพงกว่านี้
เพราะว่าตู้เบิ่งตู้อุ้มมันคือ มันคือหกแปดนะ โอ้เจ็ดสิบอยู่สัตว์ เจ็ดสิบอยู่นะเขียด เบิ่งตั้งหลังนึกว่าหกแปด
เจ็ดสิบอยู่
เออเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
หาทางน้ำมันน่ะ
เพราะว่าท่อทรงอุ้มบ่คือกันนั่นเด้ถังน้ำมันมันเนี่ย เจ็ดสิบ เบิ่งข้างหลังนึกว่าหกแปด โอ้บ่เสียผาเธออยู่นี่บ่เฮ้ย เดินทางกลับบ้านเฮา ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ไปปลอดภัยเด้อปลอดภัย อุบลอยู่บ่นี่
อุบลคือกัน
อืม สงสัยรถเฮาแล่นเข้าด่านตาชั่งบ่ ชั่งน้ำหนักบ่
แม่น
เอ้รถเกี่ยวว่าน่าน้ำหนักจะเกินนะ
บ่ได้สั่งดอก มันไปสั่งจะได้ถึงพวกมันได้ขึ้นจะสั่งได้
ตอนนี้สถานีตรวจสอบน้ำหนัก
แต่รถบรรทุกตัวเขาไปว่างั้น
รถเกี่ยวว่าน่าเข้าเนาะ ได้เข้าอยู่บ่
บ่เขาบ่ได้สั่งจะได้ไม่มีพ่วงเนาะ
สไปได้เข้าเนาะ เอออันสั่งบ่ได้อยู่แล้ว พวกน้อย เอ้า นึกว่าเขาสั่งแต่สั่ง โอ้ ตามมาทันแล้วพุ่น โอ้ยคักว่ะสไป เร็วเว้ย ใช้เวลาซัดเด้อนี่ พูนครับนำมาทันแล้วพุ่น อ๋อมาเร็วขนาดว่ะ แม่นบ่ล่ะนะเกียรติแม่นของเฮาอยู่บ่ล่ะ บ่แม่น รถ เจ็ดสิบลาก รถกระบะลากตัวนี้
บ่แม่น
<laughs> รถเฮาอยู่ไสล่ะบาด แว่แต่สั่งบ่เหรอ โอ้ นี่ครับ ลากกลับบ้านเฮาครับผม เมื่อกี้ก็ผ่านมาคันหนึ่งนี่ก็พออีกคันหนึ่ง มานมานมาน คันนี้ เจ็ดสิบอุ้ม จั่งใดล่ะอุบลเฮาบ่
ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นลากห้วย หมู่นี่มาจากขอนแก่นอันนี้ลากมาอุบลจั่งใดจ้ะนี่ <laughs> เข้ามาฮอดยโสแล้วครับ นำหารถเกี่ยวบ่ทันครับน่าจะแวะคือขึ้นตาชั่ง บ่เห็นรถเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับเจอกันอยู่บ้านครับผมไปรอรับรถเกี่ยวเฮาอยู่บ้านพุ่นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ